สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงณัชญา สังฆกิจ ที่บ้านฉันก็เรียกฉันว่าฟาง วันนี้ฉันเรียนอยู่โรงเรียนบ้านนาทอง ตำบลระวะ อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา วันนี้ฉันจะมาเล่าภูมิปัญญาท้องถิ่นของเมืองระโนดอีกสิ่งหนึ่ง คือการทำเคยกุ้ง บ้านฉันนั้นอยู่แค่ๆ เลยนี่กับชายเล พอเดือน 4 เดือน 5 นะพี่น้องนะ กุ้งแดงมันขึ้นจังหูเม็ด ถึงคนแถวๆ บ้านฉันนะ พอรู้ว่ากุ้งแดงมันขึ้นนะ เขาก็ชวนกันไปล่ากุ้งแดงที่ชายเล ในการล่ากุ้งแดงนี่เราก็ต้องใช้ผ่ากุ้งแดงค่ะ เย็บให้มันเป็นรูทั้งสองปลาเลย แล้วก็เสียบไม้เข้าไปทำให้เหมือนกันนะคะ ทั้งสองปลา ใช้คนลากสองคนค่ะ ถึงกันคนปลา คนปลาแล้วก็ลากเข้าลิ้น พี่น้องเฮ้อ ต้นเชื่อไหม ยากุ้งแดงจังหูเม็ด พอเราได้กุ้งแดงเสร็จเราก็แบ่งใส่ถังใส่ถังคนนู้นคนนี้ที่หิ้วกลับบ้านค่ะ ถึงบ้านเราก็เอาน้ำเปล่านะคะ ล้างออกให้เหม็ดเลย เศษเปลือกหอย เศษหญ้า เศษทรายอะไรออกให้เหม็ดเลย เพราะมันสกปรก พอเสร็จเราก็ไปซาวเกลือค่ะ ซาว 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 แล้วก็ทุ่มไว้คืนหนึ่ง หัวเช้าเราก็เอาโกกุ้งแดงนั่นเลยค่ะ ไปตากแดด ไปแผ่ แผ่ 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 เอาไปตากแดด วันเย็นหาไม้แดด เก็บมาเชค่ะ เชนี่เราห้ามใช้ครกปูนนะคะ เราต้องใช้ครกไม้ เราใช้ครกปูนไม่ได้เวลาเชนะคะ มันนั้นจะทรายมันจะเข้าไปข้างใน แล้วก็มันกินไม่ได้ ครกไม้นี่ก็ไม่ได้หาซื้อได้ทั่วไป เราต้องทำเองค่ะ เราต้องใช้ไม้อันใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ ค่ะ ตัดออกมา ขุดให้มันเป็นหลุม ขุดให้มันเป็นหลุม ซากกันค่ะ ทีนี้ซากกัน น้ำหนักกันไม่หนักเกิน ไม่เบาเกิน แล้วก็อย่าทำให้มันเหลี่ยม ถ้าเหลี่ยมถึงทิ่มๆ แล้วครกมันแตก เรามาเชค่ะทีนี้ เช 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 ให้มันเนียน เนียนเสร็จปั้นให้เป็นก้อนค่ะ ปั้นให้เป็นก้อนแล้วก็ใส่โคม ปิดฝาให้แน่น กันหนูกันแมงสาบมันมากิน หัวเช้าเราเอาก้อนกุ้งแดงนี่แหละค่ะ เบะ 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 ให้เป็นอันเอียดเอียด แล้วก็เอาไปตากแดด วันเย็นไม่มีแดด เราเก็บมาเชแล้วค่ะ เช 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 ให้มันเนียนหวาเดิม พอเนียนหวาเดิมแล้วก็ปั้นเป็นก้อนแล้วค่ะ ใส่โคม ปิดฝาให้แน่น กันหนูกันแมงสาบกันแมงอื่นๆ มากินแล้วเมื่อแหละว่า วันสุดท้ายค่ะ เราเอาก้อนกุ้งแดงนี่แหละค่ะ มาเบะ เบะ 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 ให้มันเป็นอันเอียดเอียด แล้วก็เอาไปตากแดดแล้ว วันเย็นนะคะ ไม่มีแดดแล้ว เก็บมาแล้วค่ะ เก็บมาเชเหมือนเดิม แต่รอบเนี้ยเราจะใส่น้ำผึ้งลงไปกัน พอน้ำผึ้งนะคะ เราจะใส่น้ำตาลลงไปแล้วก็เคี่ยว เคี่ยวให้มันเป็นยวงเลยค่ะ เคี่ยวให้มันแวววับ ให้มันพุ่งคลักๆ เลย พอถึงเราก็ใส่ลงมาเชค่ะ พี่น้องเออ ตันเชื่อไหมไอ้ยา เชยากอย่างแรง มันติดรากนะคะ มันเชยาก มันเหนียว ว่างี้เสร็จนะคะ เป็นชั่วโมง ถึงเสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ตัวกุ้งแดงของเราที่เราเชกับน้ำผึ้งแล้วนะคะ จุกไหค่ะทีนี้ จุกไหลงไปเลย แล้วก็เอาใบโหนดค่ะ ใบโหนดมาขัดค่ะ ขัดปากไหนะคะ แล้วก็ที่เราจุกไหลงไปนิดเดียว เราอันไม่ต้องจุกให้มันแน่นแรง แล้วก็ไม่ต้องจุกให้มันพ้นคอไหออกมานะคะ ประมาณคอไหพอ พอเราเอาใบโหนดนั้นขัดปากไหเสร็จแล้ว เราก็ทุ่มไว้สัก 6-7 วันแล้ว เรารอสัก 6-7 วัน น้ำเคยปากไหค่ะ น้ำเคยปากไหมันจะขึ้นมา พอน้ำเคยปากไหมันขึ้นมาถึง เราก็เอาน้ำเคยปากไหนั่นแหละค่ะ ไปทำยำลูกม่วง ยำขามสด ใส่หลีปี่สด ใส่หัวหอม ไอ้ยา ตัวเนื้อหรอยอย่างแรง เอาเป็นว่าเสร็จสิ้นในการทำเคย บ้านใครนะคะพี่น้องคะ ที่หาไม่เคย มาซื้อเคยบ้านฉันนี่ บ้านฉันนั้นบอกไว้เลยว่า เคยอันกะลักกะลุยเม็ด มาซื้อเคยบ้านฉันได้เลย สำหรับวันนี้ฉันขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ